เอาเลียกับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยยินดีสู่เกม Minecraft ใน PC วันนี้ก็จะมาเล่น อันนี้ผมใช้วิธีอัดอีกแบบนะ นี่ก็จะมาเล่น PVP กัน ไอ้ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง นะ โอเคเราก็ต้องรอก่อนนะ โอเค อ้าว คอมผมไม่ค่อยแรงนะฮะ โอเคผมจัดคอมก่อน โอเค จะมีกระตุกหน่อยนะ เร็ว โอเค ผมจะคลิกไม่ค่อยเป็นอะ โอ้ ช้าจังเลย แค่ผมจะตัดคลิปไปนะ แค่มาละ โอเคผม PVP ไม่ค่อยเก่งนะ แพ้อย่ามาโทษผมนะ เป็นมือใหม่ที่ PVP โคตรจะไม่เก่งเลย มันจะคลิกปะเนี่ยฮะ คอมโบกว่าคอมโบกว่า โอเคโอเค โอ้โอ้ ตายไม่ดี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 ตายตายตาย โอ้โอ้โอ้ ว่าแล้วมาตีแม่งไม่ติดไฟ โอเค อีกกี่ปีเนี่ย อ่ะ ตาย โอเค โอเค เขาอยู่ไหน เฮ้ย YT กันเนี่ย แค่ผมมองภาพจากกล้องนะผมมองไม่ค่อยชัดเลย เฮ้ย ลืมดู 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 ลืมดูเลือดฮะ สีมันอาจจะไม่ค่อยสวยฮะ จ้ะ โอ้ตอนมีไฟนี่มันตียากมากเลย ฆ่าเขายากมากเลย โอ้ ย่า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  โอเค โอเค โอเคป้าเป็นมุมแบบนี้เล่นละกัน ทำไมเขากากจังอะ ทำไมเขาตีผมไม่ได้ ได้ละได้ละ อ้าวอ้าวเด็ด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 เป็นไรอีหนูเด็ดเป็นไร เด็ดหนูเป็นไรฮะ ฮะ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  รอไป7 นาทีฮะ ทำไมผมตีเขาไม่ได้เนี่ย มาดิมาดิมาดิ อะไรผมจะตายวะ โอเคผมไม่อยากจิตตะคลิกนะ เพราะถ้าผมจิตตะคลิก จ้ะ ถ้ามันจิตตะคลิกแล้วผมจะก้มหน้านะเพราะว่าผมจิตตะคลิกไม่ค่อยเป็น โอ้ย ให้หมวกแตกว่ะ ช่างแม่ง หมวกหนูแตกแล้วนะ กางเกงแตกแล้วนะกางเกงแตกแล้วนะ ยังไม่แตกด้วย โอ้ยลืม หาที่ลึกมากเหลือเกิน เน็ตเขาเป็นไรเนี่ย ตายมึงตาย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  อย่ามา combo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  ไม่ต้องมา combo ไม่ต้องมา combo เฮ้ย มาหามุมเหรอจ๊ะ มาหามุมเหรอจ๊ะ นี่นี่นี่ ทำไมไม่ชนะสักทีวะ เฮ้ย ตาย เอื้อ คือ ก็ผมลืมดูนะว่าผมเล่นอีกจอหนึ่ง เคยตรงนี้อาจจะแหลกหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นนั่นไงเฮียเอ้ย ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อไปนะ อ๋อมาครับในนั้นผมยังทำไม่ได้นะ ก็เลยต้องมาทำในนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย